สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมินมังกรนะครับ มีรถ HR-V มาแนะนำนะครับ เป็นของ Honda นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ มากับโทนสีดำเดี๋ยวมามาดู โซนด้านหน้ากันก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ มีไฟ ตัดหมอกคู่มาให้ซ้ายขวานะครับตรงกระจังหน้านะครับ ตรงกระจังหน้าตรงนี้ จะเป็นสีเทาดำนะครับตัดด้วยโครเมียมนะครับตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ Honda สวยๆเลยครับ มาเริ่มกันที่ล้อแม็กกันเลยนะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ ยางเป็นปีของ สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ มาต่อกันที่กระจก กระจกคันนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาในตัวให้ด้วย เรามาซูม รอบข้างกันก่อนนะครับ แล้วก็ ที่เปิดประตูคันนี้นะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ ตรง เขาเรียกว่าด้านล่างของกระจกนะครับจะเป็น เส้นโครเมียมยาวจนสุดประตูหลังเลยครับ แล้วก็คันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้นะครับแล้วก็ มีโลโก้ HR-V ตรงนี้ด้วย สำหรับด้านบนคันนี้นะครับเรามี ตรงนี้เสริมมาให้ด้วย แล้วก็มีคลิปฉลามด้านหลัง สวยๆนะครับสีเดียวกันกับตัวรถ อันนี้ก็จะตัดกับสีตัวรถนะครับจะเป็นสี เทาเทาออกขาวๆนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ สำหรับ ท้ายคันนี้นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับไฟท้ายคันนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับเราจะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับ ด้านบนคันนี้นะครับเราจะมีสปอยเลอร์มาให้พร้อมกับไฟเบรก ดวงที่สามนะครับ ยื่นออกมาจากตัวรถแล้วก็มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย สำหรับประตูช่องเก็บของด้านหลังนะครับตรงนี้ มันจะเป็นโครเมียมมาให้นะครับพร้อมกับโลโก้ Honda คันนี้มีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ให้สองจุดครับคันนี้ แล้วก็กันชนด้านหลังจะเป็นสีดำด้าน แล้วพร้อมกับเขาเรียกว่าไฟอะไร
ไฟทับทิม
แล้วก็มาพร้อมกับไฟทับทิมนะครับตรงกรอบไฟทับทิมก็จะเป็นโครเมียมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับ สำหรับคนที่ ใส่ของใหญ่ๆนะครับแล้วก็เบาะ เบาะด้านหลังนะครับสามารถพับเก็บได้แยกเป็น หกสิบ ส่วนต่อสี่สิบนะครับ แล้วก็ เวลาใส่ก็ เข้าไป คันนี้นะครับมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับคันนี้ เป็นยางอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีให้ด้วยแล้วก็ มีชุดอะไหล่เปลี่ยนยางด้วยนะครับออยู่ด้านในเลย ถือว่า ช่องเก็บของใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในตัวรถกันเลยนะครับ สำหรับด้านในนะครับเรามาเริ่มกันที่ประตูฝั่งคนขับนะครับ สำหรับประตูฝั่งคนขับนะครับ ตรงที่รองแขนนะครับจะเป็นหนังสังเคราะห์มาให้นะครับแล้วก็ มีที่ปรับกระจกมาให้ ปรับกระจกสี่สี่ด้านเลยนะครับ ก็มีที่ล็อกประตู ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ แล้วก็ปรับกระจกมองข้าง ซ้ายขวาเราแยกมาให้นะครับคันนี้ ปรับได้อัตโนมัติเลย เรามาดูกันที่คอนโซลนะครับ คอนโซลคันนี้นะครับอออกแบบมาเป็นสีดำนะครับ กว้างมาก สำหรับคอนโซลรถคันนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับ เข้ากับตัวรถมากๆเลย สำหรับช่องแอร์นะครับเรามาดูกันที่ฝั่งข้างคนขับกันก่อนช่องแอร์นะครับ เรามีมาให้ถึงสามตัวเลยนะครับคันนี้โอ้เย็นสบายกันเลยทีเดียว สำหรับ หน้าจอเครื่องเล่นเสียงนะครับเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับทัชสกรีนได้ ลื่นๆเลยแล้วคันนี้เป็นเกียร์ ออโต้นะครับ จะมี หน้าปัดโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกียร์ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับแล้วก็คันนี้พิเศษเลยเป็นเบรกมือ เบรกมือไฟฟ้านะครับไม่ต้องดึงนะนะครับคันนี้แค่กด แค่กดลง แล้วก็ปลดล็อกเบรกมือแล้วดึงขึ้น อ่าแล้วก็จะล็อก ล็อกเบรกมือไว้แล้วก็มีช่องที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับวางได้สองแก้ว แล้วก็ตรงนี้ ที่พักแขนนะครับอันนี้เป็นหนัง เป็นหนังสังเคราะห์นะครับอันนี้ แล้วก็มีช่อง เก็บของให้ด้วย อืม เรามาต่อกันที่หน้าปัดกันเลยนะครับ หน้าปัดคันนี้ถือว่าใหญ่มาก บอกรายละเอียดได้ครบเลยนะครับมาสำหรับ หน้าปัดคันนี้นะครับ จะแยกออกมาเป็นสามส่วน ส่วนแรกเรามาดูฝั่งฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเป็นวัดรอบเครื่อง แล้วก็บอกเกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับ ข้างบน จะบอกสถานะของรถนะครับอ่า มีการล้อลื่นมาให้ด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์เบรกมืออ่า เบรกมือแล้วก็พวงมาลัยสัญลักษณ์พวงมาลัยนะครับ ถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์พวงมาลัยนะครับ แสดงว่าพวงมาลัยเราล็อกอยู่นะครับ แล้วก็มาตรงกลาง ตรงกลางนะครับ จะบอกความเร็วของรถนะครับ แล้วก็บอกสถานะต่างๆเหมือนกันอ่า ด้าน ขวาสุดนะครับ บอกเวลาแล้วก็อุณหภูมิด้านนอกตัวรถ แล้วก็บอกอปริมาณน้ำมันของเรานะครับ แล้วก็บอกอเลขไมล์ด้วยนะครับ คันนี้ขับไป แสนสามหมื่นโลนะครับคันนี้ อ่าแล้วก็มาต่อกันที่พวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้นะครับ พิเศษเลยมี Paddle Shift มาให้นะครับอ่าสำหรับคนที่อยากปรับเปลี่ยนการขับขี่นะครับ เป็นอ่า คล้ายๆกับรถสปอร์ตครับอืมคันนี้ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ สามารถคุมระบบเครื่องเสียง อ่าคุมหน้าจอของเครื่องเสียงได้นะครับ วางสายรับสายเชื่อมต่อบลูทูธ ได้ครับคันนี้แล้วก็มี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ ล็อกความเร็วของรถนั่นเองสำหรับคนที่ ขับรถต่างจังหวัดขับรถ ในระยะทางที่ไกลๆนะครับ สามารถใช้ตรงนี้ช่วยเราได้ จะทำให้เราสบายขึ้นนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นโลโก้ Honda นะครับ อ่าสีโครเมียมคันนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ แล้วก็ มาตรงที่หลังพวงมาลัยนะครับ ด้าน ด้านซ้าย ด้านซ้ายจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ที่ปัดอ่า กระจกด้านหลังด้วยนะครับ ด้านขวา จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟรถอ่าเปิดได้ปกติ อืมคันนี้นะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินจะอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าข้างล่างของแอร์ อ่า สำหรับเบาะคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ นุ่มๆเลย แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นเจาะรูระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารก็เช่นกันนะครับคันนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลย แล้วก็ มี ที่พักศีรษะด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ เป็นสองสองจุดนะครับถือว่าภายในกว้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินมังกรนะครับ จะพามาชมห้องเครื่องของ Honda HR-V นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี นะครับคันนี้เป็น ไอ วี Tech นะครับเป็นเครื่องเดิมสวยๆจากโรงงานเลย มีเบรกระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับ คันนี้นะครับไม่มีชนไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีไฟไหม้แน่นอนทางเต็นท์เรารับประกันรถทุกคันนะครับ สวยๆเลย มีสัญลักษณ์ต่างๆนอก เลขอะไรครบหมดนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลย ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ เอช อาร์ วี คันนี้นะครับอ่าถือว่าฟังก์ชันเยอะมากเลยนะครับ สำหรับ คุณพี่ท่านไหนนะครับที่สนใจใน Honda HR-V คันนี้นะครับสามารถเข้ามาชมตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร ของเราได้เลยนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจรถสวย รถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ